สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 5 มกราคมปี 56 เนาะวันนี้มาติดที่ร้านเลยหน้าร้าน อันนี้ CBR250 นะครับ รถใหม่แล้วราคาแสนกว่าเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 1,167 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับ ตามที่โจรขโมยกันนะเขาก็ใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจแล้วก็บิดแล้วขโมยไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมา โชว์การขโมยกันนะครับกดล็อก2ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กกดล็อก2ครั้งปุ๊บใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ การขโมยทั่วไปรถก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องเลยจะไม่รบกวนชาวบ้าน อันนี้จะไม่ร้อง การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดอันนี้สมมุติว่ากุญแจผีนะกุญแจเราแล้วเราจะสตาร์ทให้ดูนะ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่ขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ ปลดล็อกได้ สมมุติว่ามีโจรนะครับใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราเราลืมล็อกรถ โจรใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราไปปุ๊บมันสตาร์ทไป เราไม่ต้องบีบเบรกหรอบีบเบรกให้ก่อนนะ ต้องกดยังไง ลองสตาร์ทสิ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อใส่เกียร์ไว้เหรอ อ๋อใส่เกียร์ไว้ ใส่เกียร์ไว้นะครับตะกี้ ทีนี้รถติดแล้ว สมมุติ โจรขโมยรถเราไปแล้วลืมล็อกรถเราก็กดปุ่มปลดล็อกครับ รถก็ดับเองเนาะ แล้วก็ตามไปเอารถมาการขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับโอเคครับผมครับ